สวัสดีจ้า เอฟซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน ยายนกพามาเบิ่งมีดขอค่ะ มีดขอ มีดปาดตาล มีดม้ง มีดกรีดยาง มาเบิ่งอันแรกกันเนาะค่ะ มาเบิ่งอันแรกนี่ค่ะ มีดขอ มีดขอด้ามบ้องค่ะ นี่ มีดขอด้ามบ้อง 2.5 คูณ 16 นิ้ว 16 นิ้ว วัดจากปลายสุดด้ามมีดเด้อค่ะ 16 นิ้ว วัดจากปลายมีดสุดด้ามมีด ราคา 400 บาทค่ะ ทำจากเหล็กแหนบนี่ เพิ่นบอกว่าเอาเบาๆ จ้ะ เพิ่นบ่เอาหนักเนาะ เพิ่นบ่เอาหนักเด้อค่ะนี่ แบบว่ามีดขอนี่บ่เอาหนัก เอาเบาๆ ยายนกก็จัดให้แล้วค่ะ ไว้ถางหญ้าว่าซั่นเพิ่นว่า ไว้ถาง เพิ่นว่า เพิ่นจะเอาไปถางหญ้ากับฟันนิดๆ น้อยๆ บ่ต้องเฮ็ดหนัก เฮ็ดเบาๆ ยายนกก็จัดให้นะ ต่อมา มาเบิ่งอันที่สองค่ะ มีดปาดตาล มีดปาดตาลนี่ค่ะ 2.5 คูณ 11 นิ้ว 2.5 คือความกว้าง ความยาว 11 นิ้ว ด้ามไม้ประดู่ 11 นิ้วคือความยาวเนาะค่ะ ความกว้าง 2.5 คูณ 11 นิ้ว ราคา 700 บาท นี่ราคา 700 บาท ด้ามไม้ประดู่ค่ะ ด้ามไม้ประดู่เด้อค่ะ อันนี้เพิ่นก็บ่เอาหนาเด้อค่ะ นี่ เพิ่นก็บ่เอาหนา เพิ่นมักบางๆ เนาะค่ะ เพิ่นมักบางๆ ยายนกก็จัดให้ค่ะนี่ บ่ต้องเอาหนาเด้อยายว่าซั่น บางๆ ต่อมาค่ะ มาเบิ่งมีดม้ง มีดม้ง นี่ค่ะ มีดม้ง 2.5 คูณ 11 นิ้ว มีดม้ง 2.5 คูณ 11 นิ้ว ราคา 600 บาท ไม่รวมด้าม อันนี้ลูกค้าเพิ่นบ่เอาด้ามค่ะ 2.5 คูณ 11 นิ้ว 11 นิ้วเฉพาะใบเด้อค่ะ 11 นิ้วเฉพาะใบ ความกว้าง 2.5 คูณ 11 นิ้ว ราคา 600 บาท ไม่รวมด้าม อันนี้เพิ่นบ่เอาด้ามเนาะนี่ค่ะ เพิ่นเอาเฉพาะใบมีดค่ะ ขัดครึ่งใบ นี่ไม่เอาด้าม อันต่อมาค่ะ มาเบิ่งมีดกรีดยาง มีดกรีดยางไอ้นี่ค่ะ 1.5 อันนี้มีดกรีดยาง 1.5 คูณ 7 นิ้ว 1.5 คือความกว้างค่ะ ความกว้าง 1.5 7 นิ้วคือความยาวด้ามบ้องค่ะ 1.5 คูณ 7 นิ้ว ราคา 300 บาท มีดกรีดยาง อันนี้ราคา 300 บาทค่ะ ใส่ในกรีดยางรถยนต์ รถยนต์เก่า ยางรถยนต์เก่าไหมคะ ไปเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดกระถางดอกไม้ เฮ็ดถังขยะ เฮ็ดไอ้นั่นนะคะ แนวปลูกไอ้พืชผักสวนครัวไหมคะ เพิ่นก็ใส่เฮ็ดอันนี้แหละค่ะ อันนี้ไอ้เฮ็ดได้หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ กรีดยางรถยนต์นะคะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดกรีดยาง อยากได้มีดม้ง อยากได้มีดปาดตาล หรืออยากได้มีดขอหวด โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะ ถ้าอยากคุยกับยายนงทางไลน์ก็บันทึกเบอร์นี้ลงไป บันทึกเบอร์นี้ลงไปแล้วก็จะขึ้นไลน์ มีดโต้ตาแว่นมาแล้วก็ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า